ร้านใหญ่ดั้งเดิมที่อยู่เจ้าพ่อเสือกทมศาลเจ้าพ่อเสือกทมเสาชิงช้าค่ะรสชาติเนี่ยเหมือนกันเพราะว่าที่บ้านนะไม่ได้ขายแฟรนไชส์เป็นธุรกิจครอบครัวได้มิชลินไกด์ติดอันดับร้านในกรุงเทพเป็นอาหารสตรีทฟู้ดที่ราคาไม่แพงรสชาติดีได้2ปีซ้อนเลยก็คือปี 2019 กับปี 2020 ไม่แจ้งค่ะไม่แจ้งไม่รู้ด้วยรู้อีกทีก็คือเขาส่งหนังสือแจ้งมาที่ร้านว่าเอ้ยร้านเราได้รับมิชลินไกด์นะแล้วเขาก็ให้กรอบป้ายมิชลินมาเอามาไว้ติดที่ร้านการันตีความอร่อย original เนี่ยตั้งแต่ยุคอาม่าสมัยก่อนขายรถเข็นเมื่อก่อนจะขายอยู่ตรงแถวจุฬาแล้วย้ายมาจุดที่พีคก็คือมาอยู่ศาลเจ้าพ่อเสือตรงนั้นก็จะเรียกประตูแพ่งแพ่งนาราอยู่ในยุคบุกเบิกเลยตั้งแต่ยุคโอ้โหต้นๆเลยแล้วก็มาเป็นเนี่ย40 ปีทุกวันนี้ มาจากอาม่าเลยอาม่าเป็นคนคิดค้นค่อยๆพัฒนาสูตรกันมาจนมาเป็นสูตรปัจจุบันนี้แหละรสชาติ original ก็คือรสนี้เลยจนถึงเนี่ยรุ่นหนูเนี่ยตั้งแต่รุ่นอาม่ามาแล้วก็มารุ่นอาป๊า แล้วก็มารุ่นหนูรับช่วงต่อกันมาเป็น generation ที่3แล้วอ่ะเป็นรุ่นที่3แล้วแต่ตอนนี้อาม่าก็ยังอยู่นะอาม่าแข็งแรงมาก80 กว่าปีแล้วอ่ะทุกวันนี้ร้านนู้นก็ยังเป็นอาม่าดูแลอยู่นะร้านใหญ่ดูแลคุมเรื่องวัตถุดิบเรื่องหมูเรื่องข้าวของเนี่ยก็ยังเป็นอาม่าดูแลอยู่เหมือนเดิม เป็นธุรกิจครอบครัว 40 ปีเนี่ยไม่ขายแฟรนไชส์เลยลูกหลานในตระกูลทำกันเองเป็นครอบครัวทั้งหมดเลยเราใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดก็คือราดหน้ายอดผักสูตร 40 ปีของหนูเองดูแลอยู่2สาขาก็จะมีสวนผัก 32 กับสาขาเนี่ยโชคชัย 4 ของหนูอ่ะ32 กับโชคชัย 4 เนี่ยจะเปิด 24 ชั่วโมงขายตลอดเวลาเลย 24 ชั่วโมง ฝึกกันยังไงใช่ไหมก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ย ลูกหลานทุกคนต้องเป็นต้องผัดเป็น ทั้งหมดถ้าใครผัดไม่เป็นเนี่ยอาม่าไม่ให้เปิดอย่างพี่สาวแต่งงานใช่ไหมพี่สาวจะเปิดร้านแฟนเขาก็ต้องมาฝึกทุกคนต้องฝึกทำทุกอย่างตั้งแต่ หมักหมู ผัดเส้นผัดน้ำราดหน้าหมักแป้งก็คือต้องไปเรียนรู้ทุกกรรมวิธีรู้สูตรหมดเป็นทุกคนไม่งั้นก็คือไม่ให้เปิด เพราะว่าไม่มั่นใจกลัวว่าทำไม่อร่อยฝึกทำแล้วก็ชิมให้มันเป็นรสเดียวกันทั้งหมดเป็นสูตรเดียวกันทั้งหมดเขาถึงจะให้เปิดร้านเพราะว่า มาตรฐานสำคัญถ้าไม่อร่อยมันก็เสียชื่อ รสชาติเหมือนกันหมดทุกสาขาเลยนะรสชาติเท่ากันหมดเหมือนกันทุกร้านสูตรเดียวกัน ราดหน้า อร่อยกลมกล่อมไม่กลมกล่อมเนี่ยอยู่ที่หมู กรรมวิธีการหมัก สูตรหมูหมักแบบหมูนุ่มต้องหมักทิ้งไว้คืนหนึ่ง หมักข้ามคืนก่อน1คืนสูตรของอาม่าเลยจะมีหวานเค็มในรสหมูแล้วก็นุ่มกลมกล่อมเวลาผัดกับน้ำราดหน้าเนี่ยมันพอดีทานอร่อยพอดีไม่ต้องปรุงอร่อยแบบไม่ต้องปรุงที่ร้านจะใช้หมูส่วนสะโพกหมูที่ร้านนะ จะไม่ติดมันลูกค้าประจำจะรู้เลยว่าถ้าเป็นหมูราดหน้า40ปีเนี่ยจะไม่มีมันลูกค้าประจำเนี่ยจะรู้เลยว่า หมูจะไม่มีมันเลยน้อยมากที่จะมีแบบหลุดมาบ้างนิดหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยเราสั่งเขียงหมูมันเป็นหมูแต่งเฉพาะของทางร้านเลยซึ่ง เขียงเนี่ยซื้อขายกันมานานมากแต่รุ่นอาม่าเขาก็จะมีหมูสเปคที่เราใช้เราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีวัตถุดิบคุณภาพเอ็นเหนียวเหนียวก็ไม่มีค่ะพี่การันตีเราแจ้งสเปคว่าไม่มันไม่เอ็นนุ่มแต่ว่าไม่ได้ละลายในปากนะนุ่มเคี้ยวได้ไม่เหนียว น้ำราดหน้าที่นี่ก็คือจะปรุงเต้าเจี้ยวผัดเต้าเจี้ยวเนี่ยเจียวเต้าเจี้ยวให้หอมแล้วก็ ใส่น้ำใส่หมูผัดขึ้นมาแต่ว่าที่เนี่ยจะกรองเอาเต้าเจี้ยวกระเทียมที่เราหมักเต้าเจี้ยวที่เราหมักกระเทียมจะกรองออกหมดสังเกตเลยว่าน้ำราดหน้าเนี่ยจะไม่เห็นกระเทียมเลยไม่มีกระเทียมเปลือกกระเทียมเม็ดแล้วก็เต้าเจี้ยวเม็ดเลยเพราะว่าเรากรองออกหมดเก็บ รสชาติไว้เหลือเฉพาะน้ำแล้วก็กลิ่นรสชาติหวานนำนะแต่ว่ามีเค็มตัดถ้ามันหวานมากมันเลี่ยนแต่อันนี้คือหวานเค็มกลมกล่อมเค็มจากอะไรเค็มจากซีอิ๊วหมักเค็มจากน้ำมันหอยแล้วก็เต้าเจี้ยวนิดหน่อยเป็นเต้าเจี้ยวหมักของทางร้านจะหอมแบบกลิ่นเต้าเจี้ยวเลยนะน้ำราดหน้าที่นี่เหนียวกลมกล่อมสีขาวนวลแช่ตู้เย็นเก็บได้ข้ามคืนวัน2วัน3วันเอามาเวฟกินรสชาติยังปกติแล้วก็น้ำไม่คืนตัว ที่เนี่ยน้ำราดหน้าจะไม่คืนตัวคืนตัวกันมันก็คือราดหน้ามันควรจะน้ำเหนียวใช่ไหมถ้าอย่างน้ำคืนตัวมันก็จะเหลวเป็นน้ำเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าคืนตัวลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบเหนียวมากบางคนก็รู้สึกว่าถ้าไม่เหนียวมันก็ไม่ใช่ราดหน้า เส้นที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะหอมควันไฟมันจะเป็นกลิ่นกระทะ หาราดหน้าที่มันหอมเส้นหอมกลิ่นกระทะเนี่ยยากแล้วนะเดี๋ยวนี้ส่วนมากที่อื่นเขาเห็นสีเข้มๆกันเขาจะคลุกซีอิ๊วดำไงแต่ของเราอ่ะไม่คลุกซีอิ๊วดำสีมันจะไม่ได้ดำแต่ว่ามันจะหอมกลิ่นกระทะเราจะผัดเส้นใหญ่เนี่ยให้มีกลิ่นควันไฟไงอันนี้คือ signature ของราดหน้าที่นี่เส้นเหนียวนุ่มมีกลิ่นหอมกระทะคือเสน่ห์ของราดหน้าดั้งเดิมซึ่งหากินยากมากเลยนะเดี๋ยวนี้ของเราเน้นผัดให้หอมกลิ่นควันคือกลิ่นกระทะแหละลูกค้าบางคนอาจจะแบบบางคนไม่เคยทานว่าเอ้ยมันไหม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ไหม้มันเป็นกลิ่นหอมของกระทะเดี๋ยวนี้หาทานยากมากเส้นที่ร้านไม่ได้ปรุงอะไรผัดเส้นกับน้ำมันแต่สำคัญที่สุดก็คือต้องผัดแบบไฟแรงที่ร้านนี่ก็จะใช้เตา 8K ไฟต้องแรงกระทะต้องร้อนแล้วก็เพิ่มแค่น้ำมันหอย ให้มันหอมก็จะมีรสชาติน้ำมันหอยนิดนึงเส้นจะไม่จืดมันจะมีความหอมแล้วก็จะมีรสชาตินิดนึงของน้ำมันหอย คะน้าที่เนี่ยใช้คะน้าต้นใช้ต้นคะน้าแล้วเราก็ มาปอกเองก็คือคัดใบแก่ออกผักเนี่ยเราจะแช่เกลือก่อน แล้วก็น็อกน้ำแข็งด้วยนะก่อนเอามาผัดให้มันมีความกรอบแล้วก็สดเวลาเราผัดทานกับราดหน้าผักมันก็ยังกรอบอยู่แล้วสีมันก็สวยสดอย่างที่ร้านเนี่ยแยกผักแยกน้ำให้ลูกค้า วิธีเก็บก็คือรอให้อุณหภูมิมันคงที่ก็คือจากเราซื้อมาร้อนๆเนี่ยตั้งไว้ในอุณหภูมิปกติก่อนให้เขาเย็นลงก่อนรอให้อุณหภูมิปกติแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นธรรมดาเลย 2-3 วันเนี่ยอยู่ได้ประมาณนี้สามารถนำมาเวฟทานได้แต่ว่านานกว่านั้นไม่ได้นะเพราะว่าของเรามันไม่ได้ใส่สารกันบูดไงเต็มที่ก็ได้ประมาณวัน2วันไม่เกิน3วันยังได้อยู่เพราะมันไม่ได้ใส่วัตถุกันเสีย ที่ร้านตอนนี้มีเส้นใหญ่เส้นหมี่แล้วก็บะหมี่กรอบเหลืองค่ะเป็นบะหมี่กรอบทอดบะหมี่กรอบเป็นบะหมี่ไข่เราจะใช้บะหมี่ไข่พิเศษทอดมาเนี่ยจะกรอบฟู และที่สำคัญคือเหลือง น่ารับประทานก้อนใหญ่ด้วยที่ขายดีก็จะมี ราดหน้าเส้นใหญ่จะขายดีแล้วก็ถ้าเป็นแปลกๆหน่อยก็จะเป็นบะหมี่กรอบผัดซีอิ๊วแต่ว่าบะหมี่กรอบผัดซีอิ๊วเนี่ยผัดแล้วเนี่ยแนะนำให้ลูกค้าทานที่ร้านเลยนะเพราะว่าใส่กล่องกลับบ้านเนี่ยบะหมี่กรอบอ่ะมันจะนิ่มถ้าทานใหม่ๆร้อนๆเนี่ยโอเคเลย มันก็จะเป็นรสชาติผัดซีอิ๊วแหละแต่เป็นเส้นบะหมี่กรอบมันก็จะแปลกๆหน่อยเป็น signature นะอย่างที่เจ้าพ่อเสือเนี่ยขายดีมากฝรั่งชอบต่างชาติชอบดีที่สุดคือกินที่ร้านสั่งแล้วทานเลยใหม่ๆร้อนๆอร่อย แต่ว่าถ้าเป็นเส้นอื่นเนี่ยก็สามารถ Delivery ได้ หลักๆก็คือจะมีราดหน้าผัดซีอิ๊วเพิ่มเติมมาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คั่วไก่รวมมิตรคั่วหมู แล้วก็จะมีที่เนี่ยจะขายเพิ่มก็คือจะขายเมนูข้าวที่ขายดีก็จะเป็นกะเพราหมูสับแล้วก็กะเพราหมูหมักเราใช้หมูเราที่หมักเนี่ยมาผัดกะเพราด้วยซึ่งมันก็จะครบรสเลยมันมีรสชาติในเนื้อหมูอยู่แล้วแล้วพอเอามาผัดเนี่ยก็จะยิ่งกลมกล่อมอร่อยแล้วก็หมูเรานุ่มด้วยหมูน้ำมันหอยแล้วก็ข้าวผัดหมูที่เราเอาหมูหมักเรามาทำเสริม ทะเลซีฟู้ดที่นี่ก็จะเต็มคำกุ้งเป็นกุ้งหมึกเป็นหมึกเลยใหญ่เต็มคำแน่นอนลูกค้ามาทานไม่ผิดหวังหนูจ่ายตลาดเองทุกวันไงจะเลือกของสดใหม่ขายวันวันต่อวันไม่เก็บเราซื้อทะเลสดใหม่ทุกวัน ถ้าช่วงไหนร้านทะเลแบบ ของไม่ดีหรืออะไรเงี้ยหนูก็จะไม่เอามา ราดหน้าเริ่มต้น50 บาทค่ะ ที่ตั้งร้านตรงนี้จะอยู่ระหว่างซอย30 กับ 32 อยู่ระหว่างกลางระหว่างซอย30 32 ติดต่อร้านที่ร้านมีเพจ Facebook ก็คือร้านหน้ายอดผักสูตร 40 ปี สาขาโชคชัย 4 เบอร์โทรติดต่อก็จะเป็นเบอร์ 0959654546 ที่ร้านรับทำข้าวกล่องด้วยรับอีเวนต์งานเหมานอกสถานที่ด้วยสามารถสั่งผ่านตอนนี้มี Grab Line Man Robinhood แล้วก็ Shopee ค่ะ สามารถสั่งได้เลย 24 ชั่วโมง ในแอปก็ขาย 24 ชั่วโมง เหมือนหน้าร้านเหมือนกันค่ะ